อุ่นไว้ให้แมวกินก็ได้ กินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ทำพริกก็กิน ทอดปลาด้วยค่ะเด้อกินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ทำพริกก็กิน ทอดปลาด้วยค่ะเด้อกินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ทำพริกก็กิน ทอดปลาด้วยค่ะเด้อ บ่มีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอด อุ่นค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ กินปลาให้แมวกินจ้ะวะ เอาแล้ว เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ อุ่นไว้ให้แมวกินก็ได้ เพื่อนๆ ทอดปลา เพิ่นเอามาขายไปซื้อมาค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ เพื่อนๆ ทอดปลา เพิ่นเอามาขายไปซื้อมาค่ะ อุ่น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  อุ่น อุ่นค่ะอุ่นอุ่นค่ะอุ่น จะได้เนาะค่ะเนาะ อุ่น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  กรอบสำ กรอบสำแล้วสำนีแมวแค่สองตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะสับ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  แล้วก็ใส่ข้าวให้ น้องแมวกินนะคะ เพื่อนๆนี่ก็กรอบแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะสุกแล้ว กรอบมากคนแก่กินไม่ได้ไม่มีฟันเคี้ยว อืม สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาเพิ่นเอามาขายไปซื้อมาค่ะ คุณไว้ให้แมวกินก็ได้ เออพี่น้อง ทอดกรอบๆเนาะ ทอดกรอบๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ กินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ตำพริกก็กิน ทอดปลาเด้อค่ะเด้อแล้วสำนีแมวแค่สองตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะสับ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  แล้วก็ใส่ข้าวให้ น้องแมวกินนะคะ เพื่อนๆเด้อพี่น้อง ทอดกรอบๆเนาะ ทอดกรอบๆ กินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ตำพริกก็กิน ทอดปลาเด้อค่ะเด้อ กินปลาให้แมวกินจ้ะวะ พอแล้ว ปลาบ่มีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอด อุ่นค่ะอุ่น อุ่นค่ะอุ่นอุ่นค่ะอุ่น เสียดายเนาะค่ะเนาะ ปลาบ่มีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอด อุ่นค่ะเด้อพี่น้อง ทอดกรอบๆเนาะ ทอดกรอบๆ กินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ตำพริกก็กิน ทอดปลาเด้อค่ะเด้อ อุ่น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  อ่าบ่มีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอดอุ่นค่ะกินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ทำพริกก็กิน ทอดปลาด้วยค่ะเด้อ บ่มีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอดอุ่นค่ะ ปลาให้แมวกินจ้ะวะ เอาแล้วพี่น้อง ทอดกรอบๆเนาะ ทอดกรอบๆนี่ก็กรอบแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะสุกแล้ว กรอบมากคนแก่กินไม่ได้ไม่มีฟันเคี้ยว อืม สุกแล้วค่ะ กรอบสำแล้วสำนีแมวแค่สองตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะสับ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  แล้วก็ใส่ข้าวให้ น้องแมวกินนะคะ เพื่อนๆวันนี้เช้าวันจันทร์นะคะอย่าลืมใส่ทอดปลาไข่แม่ไข่ค่ะนี่แม่ไข่ได้นี่เด้อ แม่ไข่ค่ะวันจันทร์วันนี้กินข้าวกับปลาทอด กรอบตำราว่ามีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอดอุ่นค่ะเพื่อนๆ ทอดปลา เพื่อนเอามาขายไปซื้อมาค่ะอุ่น อุ่นค่ะอุ่นอุ่นค่ะอุ่น จะได้เนาะค่ะเนาะ กรอบตำ ปลาให้แมวกินจ้ะวะ เอาแล้วอุ่น อุ่นค่ะอุ่นอุ่นค่ะอุ่น จะได้เนาะค่ะเนาะ แล้วสำนีแมวแค่สองตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะสับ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  แล้วก็ใส่ข้าวให้ น้องแมวกินนะคะ เพื่อนๆ ปลาให้แมวกินจ้ะวะ เอาแล้วกินข้าวกับแกงปลากินข้าวกับพริกโอ้มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง ทำพริกก็กิน ทอดปลาด้วยค่ะเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีวาสนาได้กินปลาตัวใหญ่นำเขาดอกกินแต่ปลาตัวน้อยๆนี่ล่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์นะคะอย่าลืมใส่ทอดปลาไข่แม่ไข่ค่ะนี่แม่ไข่ได้อนี่เด้อ แม่ไข่ค่ะวันจันทร์วันนี้กินข้าวกับปลาทอด กินปลาให้แมวกินจ้ะวะ พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว คุณไว้ให้แมวกินก็ได้ เพื่อนๆ ทอดปลา เพื่อนเอามาขายไปซื้อมาค่ะ กรอบตำราว่ามีปัญญาไปหาดอก แล้วก็จะเอาปลาตัวนี้มาอุ่นกับข้าวเก่านะคะ ปลาเมื่อคืนนี้ทอด อุ่นค่ะ ปลาให้แมวกินจ้ะวะ พอแล้ว